ฟิลเตอร์ด้วย
ฉีดยาเหรอ
โอเคอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
พร้อมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเออ
อ่าอ่ะพอลูกค่ะเป็นยังไงคะ
นี่คือมาสัมภาษณ์เพราะว่าเป็นพ่อลูกกันอย่างนี้
ใช่เขาน่ารัก
คือผมเนี่ยเป็นพ่อแค่ในละครในละครในละครแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
แล้วก็
ไปแล้ว
เป็นพ่อ ในความคิดใน flashback ด้วย
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าคนที่เล่นเป็นพ่อน้องพีคจริงๆอ่ะไม่ใช่เรา
อ๋อ
ใช่ใช่
เฮ้ยเอาไม่ขึ้นหรอกเงี้ย
คือทำไมผู้จัดเขามาแล้วว่าเออพี่เกดเอาแก่ลงไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
เปล่าอันนี้คือพูดเอาเอง
พูดเลย
แต่ว่าขออาจจะมีขอไปแจมให้แบบว่าเหมือน
ใช่
แต่ตอนนี้ยังไม่ในส่วนผมยังไม่ได้ถ่ายทำหรืออะไรนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีไปแจมสักหน่อย
อ่า
ตัวจริงยังหนุ่มอยู่เลยครับ
ดีมากพีคพูดได้ดี
เอ อ
ได้ครับ
พอรู้ว่าต้องมาเป็นลูกพี่เกดรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกโหต้องเล่นเป็นพี่ใหญ่
<laughs>
เอาโอเคเคลียร์กันก่อนนะเคลียร์กันเอง
เราต้องยอมรับความจริงค่ะอ่ะ
ได้
อ่ะเราเล่นเป็นลูกคุณชายธราธรแล้วกัน
ครับ
เออ
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นเป็นพี่ใหญ่ สำหรับคุณชายธราธรต้องเป็นพี่ใหญ่
อืม ใช่ใช่
เนาะแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันนอกรอบก่อนแล้วก็พูดคุยกัน
เออ
ว่าเออยังไงอะไรยังไง
ใช่
ครับผม
ไม่
ก่อนหน้าที่จะมาเจอที่กลัวคุณพ่อจะดุไหมคะ
กลัวครับกลัวแต่ว่าไม่ก็อาจจะดูในละครแต่ว่าตัวจริงอะเขานิสัยดี
เออ เออ จริงเหรอคะพี่เกด
เออ ผมตัวจริงผมน่ารัก
เออ
พี่อันนี้ยังไม่ได้เข้าฉากกับน้องเลย
เออเอออ๋อแต่วันนั้นเหมือนเห็นถ่ายรูปด้วยกันที่พี่จ๋าลง
เออ
ใช่ไปเยี่ยมที่กองใช่ไหม
อ๋อใช่ วันนั้นน้องอ่ะถ่ายละครอยู่แล้วคือเผอิญว่าผมเล่นฟิตเนสที่นั่นพอดีแล้วก็เห็นกองพอดีก็เลยได้แบบไปทักทายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยคุยกันยาว
อ๋อ คนก็เลย เหมือนแฟนๆก็เลยแซวเลยว่าพ่อลูกเจอกันแล้ว
เออใช่
แล้วก็ในละครในละครในละคร
เออ
ก็บอกแล้วเราก็แฮชแท็กแล้วว่าในละครในละครในละคร
อ่า
อะไรอย่างนั้น
คือพอแบบถูกเรียกว่าเป็นพ่ออย่างเงี้ยความรู้สึกพี่เกดเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเอาจริงๆมันก็แบบ ขำๆแหละ
เออ
เราก็แบบว่า บางทีก็นั่งคิดว่าเออว่ามาถึงจุดหนึ่งที่แบบว่านอกจากจะเป็นพี่แล้วก็ดูเป็นนักแสดงที่โตกว่าน้องๆหลายๆคนแล้วยังต้องเป็นพ่ออีกอะไรอย่างเงี้ย
จุดไว้แล้วเหรอ
ก็เขินๆแล้วก็ก็เข้าใจได้นะแต่ว่าเราก็รู้แหละว่าในเรื่องของการถ่ายทำเรามันเป็นแบบรับเชิญอะไรอย่างนี้
เออ อ่า
แต่ถ้าวันหนึ่งที่ต้องเล่นเป็นพ่อแบบจริงๆแล้วต้องมีลูกเนี่ย วันนั้นก็คงจะรู้สึกมากขึ้นกว่านี้
ขนาดนี้ไหวไหมโตขนาดนี้ไหว
อะไรนะ
ลูกโตขนาดนี้ไหม
ไหมถ้าเกิดวันหนึ่งจะต้องเล่นจริงๆอ่ะ
เฮ้ยบ้าให้ผมเล่นเป็นพ่อแล้วพีคโตขนาดนี้ไม่ได้
เออ
ผมต้องเป็นพ่อผมมีลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก่อน
เออ
ก็นั่นไง
มันยังไม่ชินเหรอตอนนี้คือมันยังไม่ชินเหรอครับมัน
ใช่
มันยังไม่ได้
ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับพี่เกด
ไม่ได้ ยังไม่ได้คือเคยเล่นเป็นพ่อแ
เออ
อ่าพ่อเด็ก
บบ
ลูกเล็กลูกเล็ก
น้อย
ลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เบบี
จริงๆเวลาเล่นละครที่ต้องเล่นเป็นพ่อมันก็ต้องทำการบ้านเยอะนะครับเพราะว่า ในความรู้สึกของคนที่เล่นเป็นพ่อแล้วมีลูก ลูกน้อยตัวเล็กๆอ่ะมันความรู้สึกเราคนเราไม่ได้มีลูกจริงอ่ะมันก็แบบก็ยากเหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่าไอ้จุดที่ต้องเล่นเป็นพ่อจริงๆคงอีกนาน
อืม
อย่าง character ของชื่ออะไรนะในเรื่อง
อาศิระ
อาศิระอาจจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกับคุณชายธราธรยังไงบ้าง
คือตอนที่เล่นคือเข้าฉากกับพ่อจริงๆในเรื่องนะก็
อืม
มี detail ที่แบบเราคล้ายๆกันอย่างเช่นวิธีการพูดการนั่ง
พูดค้าไหมพูดค้าไหม
พูดคะ
เอ
<laughs> พูดคะพูดคะ
อ นี่จุดขายจะบอกให้
พูดคะพูดคะสมัยนั้นก็พูดคะกันอยู่
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เป็น
ค้าขาหน่อย
ผู้ชายที่แบบมีความอบอุ่นอะไรเงี้ยครับเป็นพี่ชายใหญ่
อืม
ที่คอยดูแลเหมือนกันเด๊ะเลยแล้วก็จะโดนแซวในละครว่าเออคุณชายธราธรเข้าสิงนะอะไรเงี้ยเออ
เออ เอ
อื
แต่
ม
อภูมิ
spoil มากไม่ได้เดี๋ยวพี่จ๋าว่า
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ ภูมิใจไหมคะลูกชาย
ภูมิใจครับ
ถ่ายทอด DNA เรามา
ภูมิใจภูมิใจดีใจที่พีคมาเล่นเป็นนักแสดงเป็นลูกเรา
ดีใจเหมือนกัน พี่รู้สึกว่าแบบความที่แบบเป็นพ่อไม่ใช่หมายถึงเป็นพ่อนะหมายถึงแบบมีพี่เกฟที่แบบเป็นพ่อของเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันมีพลังมาก
อ่า
แล้วก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่จริงๆจากใจเลยจริงๆ
อย่างที่พี่เกดจะไปรับเชิญจะได้เจอกับพีคไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยวกันไม่ได้เจอ
อุบไว้ก่อนเนาะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนดีกว่า
อ่า
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนฮะ
เยอะ
ถ้าเจอกันเราต้องแบบมีเฮแน่ใช่ไหมพี่หรือไง
คงต้องเจอแหละเนาะ
เอ
อ่า
ใช่
อ
ครับ
แต่ได้ของพี่เกดเยอะไหมคะรับเชิญเยอะไหมคะ
คือจริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็มีพี่จ๋าก็มาคุยด้วยบ้างอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยยังไม่ได้มีการ confirm อะไรนะแต่ถามว่าส่วนตัวอยากเล่นไหมเอออยาก
เล่น
แฟนคลับอยากรู้ว่าตอนเจอกันครั้งแรกนี่ชวนกันคุยเรื่องอะไรคะ
หมายถึงอะไรนะ
เจอกันครั้งแรกชวน
ตอนที่ไปเจอกันวันนั้นอะคุยกันเรื่อง
เอาเราเจอกันครั้งแรก
กันคุยเรื่องอะไร
แบบนอกรอบอะเหรอ
ใช่วันนั้นที่ไปเจอกันอะ
ใช่ค่ะ อ่า
เฮ้ยบ้าออกสื่อไม่ได้หรอก
อุ้ยจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
สาวแล้ว
ทั่วไปทั่วไป
ทั่วไปเรื่อย
เออ
เล่นละครบ้างอะไรบ้างคือเราสองคนบางทีเราชอบอะไรเหมือนกัน
ๆใช่ ใช่ครับ
เออ
เช่น
สาว
การ์ตูน
การ์ตูน
เอาเหรอมีคุยเรื่องสาวกันไหมครับพี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีจริง
เออโอ้โห
ปฏิเสธ
โอ้
ปฏิเสธแบบมีพิรุธมาก
มีพิรุธมากพี่เก๋
คือพี่อะตอบแล้วพวกเนี้ยชอบไปแซว
เออ
ๆอ๋อ ถ้างั้นสัมภาษณ์พี่เกฟคนเดียวแล้วกัน
ไอ้ที่บอกว่าเหมือนกันนี่รวมถึงสเปคสาวด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่มี ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่ <laughs> แซวแซว
พอแล้วมั้งผมว่าน่าจะโอเคแล้ว
โอเคพี่เกศเขินไม่ไหวแล้ว
ให้ฝากละครฝากละครลูกหน่อยอ่ะ
โอเค อ่ะก็ฝากละครนะครับไม่ว่าจะดวงใจเทวพรหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมหรือว่าเรื่องของแบบน้องๆทุกคนในซีรีส์นี้ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเท่าที่ผมเริ่มเห็นการถ่ายทำอ่ะโอ้โหแบบละเอียดมากตั้งใจมากภาพสวยมากอยากให้ดูกันน่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าติดตามของช่อง3ครับ
อ่ะ สุดยอดมาก
ค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
insert
ขอบคุณครับใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
พี่เกด insert คู่หน่อย insert คู่หน่อย
แล้วอยู่กับพีคด้วยกู
พี่เกด
ถ่ายรูปไหม
ได้รูปยัง
ขอบคุณนะครับรูปเหรอ
พี่เกด
พี่เกศถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป ร้อนใช่ไหมคะ กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้เลย
ว่าไง
ไม่ใช่น้ำพริก
ฮะ อ้าว
อ่ะเออได้แล้วใช่ไหม พริกค่ะไม่ใช่น้ำพริก
พี่อย่าไปพาดหัวว่าพ่อลูกนะ
อ๋อ
รับบทรับบท
พ่อลูกผูกจิต
เกรท วรินทรลั่นมีลูกแล้วนี่
เอ
อย่า
โอ้โหสุดยอด
อ
อย่าอย่า
เปิดหน้าลูกเกตวลินตอนที่แรก
หลังปิดมันเป็นความลับ20 ปีนี่
โอ้โห มาเป็นเรื่องเรื่องราวมาก
โอเคครับครับ
เปิดเออได้นะเปิดหน้าลูกชายเกมวันนี้ก่อน
ครับ
พี่เกดร้อนครับพี่เกดคอเต่า
ขอบคุณครับ
แล้วเราใส่มา3-4 ชั้นแล้วพี่
เขาเตรียมให้ฮะเขาเตรียมมาให้ผมกระชากไว
อ๋อ
โอเคนะคะ โอเคมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่บอยเขาแซวอยู่
ใคร
พี่บอย
แม่งก็แซวทุกคนอ่ะ
นางบอกว่าอยากให้เขาพูดนะ